ทุกท่านครับ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ขอบคุณสำหรับดอกไม้ทุกช่อ ขอบคุณสำหรับรอยยิ้มทุกรอยยิ้มนะครับ มันมีความหมายและมันทำให้เราเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง มันทำให้เรารู้ว่า สิ่งที่พวกเราพยายามจะทำมีคนตอบรับ มีคนเห็นด้วย และมีคนพร้อมเดินไปกับเรา ทุกท่านครับ <coughs> วันนี้ผมมาอยู่ที่นี่จังหวัดปทุมธานีนะครับ เพื่อมาฝาก ผู้สมัครสส ของพรรคอนาคตใหม่ ในจังหวัดปทุมธานีทั้งหกเขตหกคน สิ่งที่พวกเราภูมิใจมากก็คือการสร้างการเมืองแบบใหม่ การเมืองแบบใหม่หน้าตาของพวกเราเป็นยังไง คือหน้าตา แบบ ผู้ชายและผู้หญิงทั้งแปดคนที่ยืนอยู่ข้างหลังผม การเมืองของคนธรรมดา การเมืองของคนที่ไม่ได้มี ยศถาบรรดาศักดิ์ การเมืองของคนที่ ไม่ได้มีนามสกุลใหญ่โต การเมืองของคนที่ ไม่ใช่มีทรัพย์สินมากมายมหาศาล การเมืองของคนธรรมดา การเมืองของคนที่เป็นลูกแม่ค้า การเมืองของคนที่เป็นผู้พิการ การเมืองของคนที่เป็นข้าราชการเกษียณอายุ พรรคอนาคตใหม่ไม่ได้มีแค่แปดคนที่ยืนอยู่ข้างหลังผม พรรคอนาคตใหม่ยังมีตัวแทนจากกลุ่มชนชาติพันธุ์ คนลัวคนเย้า คนปกากยอ ที่สิทธิเสียง และศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ไม่ได้ถูกปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน พรรคอนาคตใหม่ มีเกษตรกรมีชาวนา พรรคอนาคตใหม่ มีพี่น้องผู้ใช้แรงงาน พรรคอนาคตใหม่มีกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศ และเราก็ภูมิใจมากว่าครั้งนี้จะเป็นการเลือกตั้งครั้งแรก ที่จะมีตัวแทนของคนงานเข้าไปนั่งในสภาจริงๆเป็นครั้งแรกของประเทศไทย คนงานที่เคยทำงานอยู่ในรายการผลิต ที่เคยเป็นคนที่ทำงานและรับค่าแรงขั้นต่ำ คนที่ทำงานมาทั้ง สิบกว่าปี จนปัจจุบันอายุ สามสิบ ปลายๆยังได้เงินเดือนไม่ถึง สองหมื่น เราจะมีคนอย่างนี้เข้าไปนั่งในสภา คนที่เข้าใจคนงานจริงๆ ทุกท่านครับ เราจะมี คนที่กล้าประกาศกับสังคมว่าตัวเองเป็นกระเทย แล้วกล้าบอกว่าจะมีกระเทยเข้าไปนั่งในสภาเป็นครั้งแรกของประเทศไทย ไม่ใช่ว่าประวัติศาสตร์ในเมืองไทยไม่เคยมีนักการเมืองที่เป็น แอล จี บี ที นะครับ แต่เพราะ ทุกคนกลัว กลัวกับการถูกปฏิบัติไม่เหมือนคนอื่น เมื่อมีความหลากหลายทางเพศมีรสนิยมทางเพศที่แตกต่างจากกระแสหลัก จึงเก็บเอามันไว้ในใจ อยู่เงียบๆไม่มีใครกล้าประกาศกับสังคม เราเชื่อว่าครั้งนี้พรรคอนาคตใหม่จะส่งสสที่เป็น แอล จี บี ที และกล้าประกาศต่อสาธารณะ ว่าเป็นคน แอล จี บี ที เข้าสู่สภาได้ ผมมั่นใจ และนี่จะเป็นการยกระดับทางการเมือง เรามีคนที่เป็นชาวนาทุกท่านครับ คนที่เป็นชาวนาไม่แน่ใจวันนี้มาหรือเปล่า รู้สึกว่าอยุธยามาด้วยคนที่ยกมืออยู่ข้างหน้านะครับ ท่านที่ยกมืออยู่ข้างหน้า ท่านจับมือเขาได้จับมือท่านเขาจะท่านจะรู้ทันทีว่าเขาคือชาวนา ผิวหนักผิวที่ดำกร้าน มือที่หนาเตอะ เส้นเอ็นที่ปูดปูดโปน จับมือแล้วรู้ทันทีนี่คือมือของคนที่ทำงานหนักมาทั้งชีวิตในไร่นา เราจะมีคนอย่างนี้เข้าไปทำงานในสภา นี่คือความภาคภูมิใจของพวกเราที่บอกว่าการเมืองไม่ใช่เรื่องของผู้มีอำนาจบาตรใหญ่ การเมือง ไม่ใช่เรื่องของคนกลุ่มน้อยที่ผูกขาดอำนาจมายาวนาน แต่การเมือง เป็นเรื่องของคนส่วนใหญ่ของประเทศ การเมืองเป็นเรื่องของคนธรรมดา นี่ก็คือการเมืองแบบใหม่ที่ พรรคอนาคตใหม่อยากจะสร้าง การเมืองที่อำนาจสูงสุด ไม่ใช่เป็นของกลุ่มคนชั้นปกครอง แต่การเมืองที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน ขอบคุณครับ ทุกท่านครับ เมื่อพูดถึงการสร้างการเมืองแบบใหม่แล้ว ก็ต้องพูดต่อว่าเมื่อแปดเดือนที่แล้วเราไม่คิดว่าความพยายามของเราที่จะสร้างการเมืองแบบใหม่ในประเทศไทย ไม่ใช่แค่หน้าตาผู้สมัครสส แต่เป็นเรื่องวิธีการสร้างพรรค ที่ไม่ดูดสส ที่ไม่ดูดหัวคะแนน ที่ไม่ซื้อเสียง เราอยากรู้ว่าพรรคการเมืองแบบนี้ มันเป็นไปได้จริงหรือเปล่า ที่ไม่ใช่อิทธิพลข่มขู่นักการเมืองฝ่ายตรงข้าม มันเป็นไปได้จริงไหมในสังคมไทย ย้อนหลังกลับไปเมื่อหลายเดือนที่แล้ว ตอนที่เราเริ่มสร้างพรรคมีสสเก่าหลายคนจากพรรคการเมืองอื่น พยายามติดต่อมาหาผมทุกท่านครับ คุณธนาธรพรรคคุณกระแสดีมากเลย ผมมาเป็นสสพรรคคุณให้ ครั้งที่แล้วผมมีคะแนนเลือกตั้งอยู่ในมือ สองหมื่น คะแนน ค่าตัวที่วางไว้บนโต๊ะหลักห้าล้านเจ็ดล้าน นั่นหลายเดือนก่อนการเลือกตั้งนะครับ ทุกวันนี้สสสักคนผู้สมัครสสสักคนที่เคยมีคะแนน สามหมื่น ห้าหมื่น ค่าตัวเป็นสิบล้าน พรรคอนาคตใหม่บอกว่าไม่เอาขอโทษครับ เดินมาสมัครผิดที่แล้ว ไม่ใช่ที่นี่อุดมการณ์เราไม่ตรงกัน ดังนั้นทั้งแปดคนที่ยืนอยู่ข้างหลังผมเป็นสักขีพยานที่จับได้ตัวเป็นๆว่าเราทำสิ่งที่เราพูดไว้เมื่อแปดเดือนก่อนจริงๆว่าเราไม่ได้ต้องการ ซื้อสอสอซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงเพราะถ้าซื้อสอสอซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงเข้ามาเมื่อไหร่ เมื่อเข้าไปอยู่ในสภา ก็ต้องออก กฎระเบียบออกนโยบายที่เป็นประโยชน์กับกลุ่มพรรคพวกตัวเองเพื่อถอนทุนคืน หรือไม่ก็เก็บเงินไว้ใช้ในการเลือกตั้งครั้งหน้า มาลองดูด้วยกันครับว่าพรรคการเมืองที่ทำการเมืองกันแบบนี้ จะเกิดขึ้นได้จะเป็นไปได้จริงไหม ในประเทศนี้ แต่ส่วนตัวผมได้ข้อสรุปไปแล้ว แปดเดือนที่ผ่านมามันพิสูจน์แล้วว่าการเมืองแบบนี้ไม่ใช่แค่เป็นไปได้แต่มันเป็นการเมืองที่ประชาชนเรียกหาและรอคอยมาตลอด เลือกตั้งครั้งนี้ จึงเป็นการพิสูจน์ว่าประชาชนคนไทยต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลง เป็นการพิสูจน์ว่าพอกันที กับการเมืองแบบเดิมๆเป็นการพิสูจน์ว่าประชาชนคนไทยตั้งแต่เหนือจดใต้ที่ผมไปพบปะมา มีความต้องการอย่างเดียวกัน คือการเห็นการเปลี่ยนแปลงประเทศไปในทางที่ดีขึ้นเพื่อคนส่วนใหญ่ไม่ใช่เพื่อคนส่วน นั่นคือการสร้างพรรคของเราครับ และเมื่อสร้างพรรคแล้วผมก็ต้องบอกทุกท่านต่อไปว่าเราจะสร้างพรรคไปทำอะไรเราจะสร้างพรรคไปที่ไหน ทุกท่านครับ คุณช่อได้บอกไปแล้ว ภารกิจของชาวอนาคตใหม่ ไม่ใช่ส่งแปดคนในเวทีนี้เข้าไปเป็นสส ภารกิจของพรรคอนาคตใหม่ไม่ใช่การส่งธนาธรไปเป็นนายกรัฐมนตรี พวกเราทะเยอทะยานมากกว่านั้นฝันของเรายิ่งใหญ่มากกว่านั้นแล้วฝันของเราเป็นไปเพื่อประโยชน์ของพี่น้องคนจนมากกว่านั้น พรรคอนาคตใหม่มีจุดมุ่งหมาย คือการเปลี่ยนแปลงประเทศและการเป็นสสและการเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นเพียงแค่ทางผ่าน ผมพูดให้ทุกท่านฟังอีกครั้ง การได้มาซึ่งสังคมที่ดีกว่า จำเป็นอย่างยิ่งที่พวกเราจะต้องเข้าไปมีอำนาจ แต่การเป็นรัฐมนตรีการเป็นสสการเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่จุดมุ่งหมายปลายทางของพวกเรา จุดมุ่งหมายปลายทางคือสร้างสังคมที่ดีกว่านี้ ที่น่าอยู่กว่านี้ ให้กับคนรุ่นต่อไปนั่นคือสิ่งที่พวกเราตั้งปณิธานเอาไว้ ทุกท่านครับ ก็ต้องบอกว่าเดินทางมาถึงวันนี้ ผมก็คงขออนุญาต ไม่กล่าวถึงนโยบาย เพราะหาดูได้จากที่อื่นครับทุกท่านมีโทรศัพท์มีสมาร์ทโฟนนะครับ หาดูนโยบายเราได้จากที่อื่น